ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
เป็นก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งบินใช่ป่ะ
ใช่
มันกำลังจะขึ้นเวลานั้นกำลัง
เช้าดูต้องใช้
ตาย ยังสมึมซึมลืออยู่
ยังสลึมสลือ
ไม่เกี่ยวอยู่ที่อาหารที่กิน
ที่มันติดยาเราลงไปไม่ถึง
มันลงทั้งแปลง
นี่ยังเล็ก
หนอนเนี่ยตอนเล็กๆที่ มันจะเคลือบเหมือนมีสารอะไรเคลือบตัวมันก็ไม่รู้ตอนสองสาม
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้ค่ะ15 วันค่ะตีว่า15 วัน
ข้าวกำลังจะเกี่ยว
ถ้าตัวเล็กๆก็ไม่ตาย ตัวใหญ่ๆอะตาย
ตัวใหญ่โอ้นี่ใบสามแล้ว
กัดโคนเลย เขาห้ามขายเหรอ
เขาห้ามแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่
บอกว่า มันกี่ไร่อะพันไร่อะ ถ่ายรูปส่งให้มัน
แต่ไอ้ที่ขาวๆนี่คือฉีดรอบที่แล้ว
มันเริ่มวางไข่
เล็กก็กินละขี้เล็ก ตัวใหญ่ขึ้นขี้ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เป็นเนี่ย
ตาย
ตายไปแล้ว
ไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้ครับ อันนี้คือมัน
นอนสมุน โคตรอะ
ที่เป็นฝาปิดอ่ะ
ไปกลางเลยนะ
ไว้สามแล้ว
ดอกเนี่ยมันอาศัยดอกอยู่ข้างในไง
ก็คือต้องมีอยู่ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นอะไรครับ
กินเดินหน้าเลย
ลาน้ำค้างค่ะ ไม่มีแดด มันก็จะลาม ไม่ได้
ไม่ได้ฉีดว่ายายังไม่เช่าเลย
เช่านะ ระยะของเขา เขาก็ยกผลผลิตให้เรา ตอนนั้นเขามา
คืนผีเสื้อยังเยอะอยู่ไหมกลางคืนอ่ะ
ระบาดครั้งแรกปี
ที่บ้านโค้งหมู่สี่
แทบดูระบาดอยู่ไหม
เนี่ยถึงไกลเนียวละเนี่ย
โอ้
ดึงไม่ขาดอ่ะ
เนี่ยชอบเนียวละ
ดูดิ
แล้วก็ไปเข้าดักแด้ในนี้ แล้วก็มาเป็นผีเสื้อ
ตัวใหญ่เยอะ
เราต้องเปลี่ยนทุกวัน แต่เราก็
อันนี้คือ
ใบลายค่ะ
ใบลาย
ลาน้ำค้างลา
ต้องใช้ ตรงนี้แหละ
กลุ่มไหนก็ได้นี่มันคนละกลุ่มอยู่แล้วให้สลับกลุ่ม
สลับกลุ่มกันมันดื้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อพาฝันทองรอดค่ะ มาทำเป็นเกษตรข้าวโพดค่ะ เลี้ยงสัตว์ ก็ทำมาได้ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ราคาเริ่มลดลงแล้ว ปีนี้เจอปัญหาภัยแล้งค่ะ แล้วก็ หนอนลงเยอะเลยค่ะ โรคก็เยอะด้วย เกิดจากฝนไม่ตก ค่ะ โรคก็เยอะตามขึ้นมา ช่วงนี้ก็คือจะ ฉีดพ่นค่ะ ยาฆ่าแมลงบ่อยบ่อยขึ้นเลยค่ะ เยอะขึ้น ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วย
ครับในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลังจากพบการระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับ เราก็ได้จัดทีมของกลุ่มอารักขาพืชนะครับ ออกมาสำรวจติดตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็พบพื้นที่การระบาดประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับ เกษตรกรประมาณ100 กว่าไร่นะครับ ก็ได้แนะนำให้เกษตรกร หมั่นนะครับ ติดตามและตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันที่1นะครับ อันที่2เนี่ย เราก็ได้แนะนำให้ใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช้สารแบบเดิมคือให้สลับกลุ่มใช้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการดื้อยาของหนอนนะครับ แล้วก็แนะนำในการใช้ช่วงเวลานะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าหนอนกระทู้จะออกมากินในตอนเย็นนะครับ หรือว่าตอนกลางคืน เราก็แนะนำให้ใช้ฉีดพ่นสารเคมีในเวลากลางคืน ซึ่งจะทำให้ โดนตัวของหนอนเนี่ยมากกว่านะครับ ถ้าว่าเกษตรกรไปฉีดในเวลากลางวันนะครับ จะทำให้หนอนเนี่ยจะหลบไปอยู่ข้างในต้น แล้วก็ฉีดแล้วไม่โดนตัวก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็หนอนก็ไม่ตายด้วยนะครับ